ทริปนิวยอร์กในรอบ1ปีพอดีของเพชรเลยนะคะ อยากไปต้องได้ไปค่ะ Welcome to New York มากินที่สาขาแรกของเลยที่ Madison Square Park รสชาติอร่อย ร้านที่อยากกินที่สุดที่สุดปิดวันจันทร์แต่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เราจะกลับมาใหม่เนาะ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปนิวยอร์ก ก็เป็นทริปนิวยอร์กในรอบ1ปีพอดีของเพชรเลยนะคะ จากปีก่อนที่ไป ตอนนี้ก็คือแบบทำคลิปตัวเองไปดู road trip นู่นนี่นั่น อดใจไม่ไหวอยากไปต้องได้ไปค่ะ นี่ก็เลยจองตั๋วแล้วก็ไปนะคะ จะบอกว่าบรรยากาศปีนี้กับปีที่แล้วว่าสนามบินเขาคือคักต่างกันมากๆเลย ปีนี้คือแบบมันกลับมา busy อีกครั้ง มันกลับมามีชีวิตชีวาทุกคนเริ่มเดินทางแล้วอะก็เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อนนะคะ ตอนนี้คิวเช็คอินข้างหลังวันนี้คนเยอะมากๆเลย เราบินกับ Etihad Airways นะคะวันนี้ นี่เช็คอินเสร็จแล้วนะคะทุกคนคึกคักมากจริงๆว่าคนมาเต็ม flight เลยค่ะวันนี้ เอกสารตอนนี้นะคะ ถ้าไปอเมริกาน้อยกว่ารอบก่อนที่เพชรไปมากๆเลย ใช้แค่ผลวัคซีนฉีดอย่างน้อย 2 เข็มค่ะผลตรวจ ATK หรือ PCR 1 วันก่อนเดินทางแค่นี้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไป boarding ก่อนนะคะ ใกล้เวลาแล้ว พร้อมยัง พร้อมแล้วไป Let's go ไปแล้วเว้ย ในที่สุดก็มาถึง gate อย่างปลอดภัยนะคะ เมื่อกี้คือแบบไม่ได้ถ่ายเพราะว่าไม่ได้เดินทางนานแล้วก็พอดีเราเช็คอินแล้วเวลามันไม่ได้เหลือเยอะ เราเลยเดินไปผิดด้าน เราก็เลยต้องเดินกลับมาใหม่ นี่คือตัวเป็นเหงื่อหมดแล้วยังไม่ได้ขึ้นเครื่องเลยทุกคน อาบน้ำมาก็คือจบกันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันบนเครื่องเลยค่ะ ดีใจได้ไปสักทีเราฝากติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่บนเครื่องแล้วนะคะ รอบนี้เรานั่ง eco แต่จะบอกว่าเบาะเขาค่อนข้างสบายมาก คือมันหนาแล้วก็มันนุ่มอะแล้วตรงเนี้ยที่ชอบมากๆเลยก็คือมันจะมีเหมือนที่พิงหัว ให้เราพิงคือแต่ละคนไม่ต้องกลัวเลยว่าหัวมันจะตีกันไปตีกันมา มันแบบพอดีมากๆเลย ตอนนี้ที่ถ่ายก็คือได้เวลาอาหารพอดีนะคะ เขาก็จะมีให้เลือกแล้วแหละว่าจะเอาไก่จะเอาเนื้อหรือว่าจะเอาเป็นแบบวีแกนนะคะ มันมีส้มตำด้วยอะคือรู้สึกว่ารอดแล้ววันนี้มันจะคืออะไรอะ พะแนงเหรอ แกง แล้วก็ผัดผัก เฮ้ย โอเคเลยอะเป็นอาหารที่คุ้นเคย หิวมากตอนนี้ ดูหนังไปหิวไป แล้วก็เครื่องที่เรานั่งวันนี้เป็นรุ่น 787 นะคะ ที่นั่งมันก็จะเป็น 333 มันนั่งแล้วมันไม่ค่อยแบบเบียดกันมาก ที่มันเป็น 4อ่ะ เราจะไม่ชอบเลยเวลานั่งตรงกลางแล้วมันจะแบบไปขอเข้าห้องน้ำยากมาก อันนี้คือ 33 มันแบบสบายเวอร์ ก็เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะ ต้มตำเด็ก แต่ว่าโอเคเลยเปรี้ยวตื่นเลย มาชิมกันว่ามันคือแกงไก่อะไรนะคะ มาชิมได้อะมันจะมีความเหมือนน้ำมันหอยก็ไม่เชิงเหมือนข้าวหน้าไก่ ตอนนี้มาถึงอาบูดาบีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอ transit แล้วก็ เดินเล่นใน duty free ไปก่อน ก็จะง่วงๆหน่อย เพราะว่าหลับมาด้วยดูหนังไป2เรื่องกินอิ่ม นอนหลับนะคะ ตื่นแล้วค่ะตอนนี้ตื่นแบบงงๆ ตอนนี้ก็รอขึ้นเครื่องไปนิวยอร์กแล้วนะคะทุกคนใจเนี่ยไปถึงแล้วแต่แค่ตัวยังอยู่ที่นี่ รอบนี้ที่เลือกบินกับ Etihad นะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขามี US Pre Clearance ที่อาบูดาบีเลย เขาอะยก Immigration ของอเมริกามาไว้ที่นี่เลย เจ้าหน้าที่ของทางอเมริกานะคะ มีแค่ที่นี่ที่เดียวในเอเชียนะคะ ซึ่งคือตอนนี้เพชรผ่าน Custom Immigration ทุกอย่างเรียบร้อยก็คือเหมือนเราได้เข้าอเมริกาอย่างแบบสมบูรณ์แล้วเหลือแค่ตัวเราเนี่ยที่จะต้องบินไปให้ถึงนะคะ คือมันก็สบายมากๆเลย เพราะว่าเรามาต่อคิวที่นี่ทุกอย่างจัดการเสร็จเรียบร้อยพอเดี๋ยวเราไปถึง JFK เราก็ออกเอากระเป๋าแล้วก็เที่ยวได้เลยค่ะ สัมผัสอากาศนิวยอร์กได้เลย ปกติแล้วอะช่วง high season ถ้าเราบินไปนิวยอร์กเราจะต้องต่อคิวเข้า Immigration กว่าจะผ่านต่างๆเนี่ยประมาณ 3-4 ชั่วโมงคือเพชรเคยยืนจนขาแข็งอะทุกคน อันนี้ก็คือสะดวกสบายมากๆเลยตื่นเต้นแล้ว ตอนนี้เรามาถึงนิวยอร์กกันแล้วค่ะ เย้ ก็เรา clearance มาตั้งแต่ที่ อาบูดาบีแล้วนะคะ มาถึงก็เนี่ยรับกระเป๋าเรียบร้อย พร้อมออกไปข้างนอกแล้วค่ะ เอาจริงๆหลับมาค่อนข้างเยอะ เล่นเกมดูหนังมาใน flight นะคะ มันก็มีentertainment ให้ทำหลายอย่างเลย อาหารเขาก็มีให้ 2 มื้อ ของว่าง 1 มื้อนะคะ นี่เป็น flight จากอาบูดาบีมาที่นิวยอร์กก็เดี๋ยวมาดูกันว่านิวยอร์กจะไปทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปที่บ้านก่อนนะคะ Welcome to New York เมื่อวานมาถึงนะคะ ก็เลยเหมือนพักผ่อนหนึ่งวัน ตอนนี้เรามาโผล่ที่ใจกลางแมนฮัตตันแล้วค่ะ อยู่ที่ไทม์สแควร์เมื่อเช้าก็มีซื้อกาแฟกินขนมนิดหน่อยแล้วนะคะ jet lag ไม่มีอยู่จริงค่ะทุกคนมาเที่ยวคือตื่นเลยนะคะ วันนี้คือพร้อมออกเที่ยวแต่เช้าปกติเวลาเพชรถ่ายคลิปอะเราก็จะเลือกเหมือนร้านที่แพงนิดนึง อร่อยจองยากมิชลิน Chef's Table ใช่ไหม แต่คลิปนี้เราจะพามากินของถูกที่อร่อยในนิวยอร์กนะคะ ที่แต่ละร้านเนี่ยราคาไม่เกิน 10 เหรียญเรียกได้เลยว่าวันนี้ถูกอร่อยแล้วก็มีเงินเหลือติดกระเป๋าแน่นอนเอาไปช้อปปิ้งต่อนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันเลยค่ะกับร้านแรก3 2 1ปิดกล้องได้ไหมไม่ให้ปิด ร้านแรกนะคะ เราจะพาทุกคนมากินทาโก้กันกับร้านที่ชื่อว่า Los Taco Number One ร้านนี้มีหลายสาขาในแมนฮัตตันเลยเล่าประวัติร้านนี้ให้ฟังคร่าวๆ ก็คือมันเกิดจากการที่เพื่อนสนิท 3 คนน่ะ มาเปิดร้านทาโก้ด้วยกัน คือสูตรก็เป็นสูตรจากครอบครัวเขาอะค่ะ อยู่ที่เมืองตีฮัวนาประเทศเม็กซิโก เขาบอกว่าเหมือนยกเม็กซิโกมาไว้ที่นี่เลยเป็นสูตรแบบต้นตำรับเลยนะคะ เรามาอยู่กันที่สาขาแถว Grand Central Terminal แต่ว่ามีหลายสาขาเลยก็คือ Google Map ดูได้เลยว่า อยากจะไปสาขาไหนใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะคะ จะบอกว่านิวยอร์กมันก็จะแบบโวยวายโวยวายเสียงดังอย่างนี้นิดนึง อาจจะคลิปนี้ noisy นิดนึงนะคะ แต่ก็จะพยายามให้ดีที่สุดนี่ก็คือเขาดังทาโก้ โดยที่มันก็จะมีเนื้อให้เลือกหลายอย่างวัวไก่ หมู แกะอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มีเมนูลับด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคืออะไร เข้าไปในร้านกันเลยดีกว่า โอเคทุกคนได้ทาโก้มาแล้วนะคะ เราสั่งมาทั้งหมด 3 เมนู อันแรกก็จะเป็นทาโก้แคคตัสหรือว่ามันเรียกว่า nopal คือกระบองเพชรที่เม็กซิโกที่มันจะเป็นอันใหญ่ๆเดี๋ยวจะ insert ภาพให้ดูมันกินได้ มันก็จะเป็นเมนูหนึ่งที่เขาเอามาทำทาโก้นะคะ ทาโก้ที่นี่เขาก็จะให้เลือกว่าจะเอาแป้งข้าวโพดหรือว่าเป็นแป้งธรรมดา เราก็บอกว่าแนะนำมาเลยเขาก็เลือกเป็นแป้ง corn มาให้เรานะคะ ก็จะเป็นแผ่น สีเหลืองแบบนี้นะคะ แป้งตอร์ติยาอันนี้ราคา 4.65 นะคะ 1 คำน่ารักน่ารัก อันนี้เป็นแบบ Secret Menu เราไปอ่านมาก็เลยลองสั่งดูนะคะ ตัวนี้มันจะเรียกว่า Quesadilla Taco มันก็จะเป็นแป้งตอร์ติยาเนี่ยแหละเขาไป grill กับ Monterey cheese ก็เลือกโปรตีนข้างในได้ เราเลือกเป็น adobada ก็คือเป็นหมูหมักนะคะ ถ้าเป็นเมนูพิเศษจะอยู่ที่ 7.75 นะคะ ยังไม่เกิน 10 เหรียญเลยแต่ละอย่าง แล้วไปอันสุดท้ายก็จะเป็นเครื่องดื่มอันนี้นะคะ มันไม่ใช่นม มันจะออกหวานๆหน่อยอันนี้สั่งไปแบบใส่น้ำแข็งนะคะ มันจะมีกลิ่น herb บางอย่างอ่ะ พูดไม่ถูกอ่ะ แต่ก็แปลกดี แคคตัสมันก็จะเป็นชิ้นอย่างนี้นะ ก็คือเอากระบองเพชรมาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเลยอ่ะ เขาเหมือนเอาไปดองด้วย มันจะมีความคล้ายๆ pickle อะทาโก้เนี่ยกินยังไงก็ได้ไม่มีถูกไม่มีผิด คือแล้วแต่คนชอบเลยว่าแบบจะบีบมะนาวก็ได้จะใส่ซอลซ่าเพิ่มก็ได้ไม่มีปัญหาเลยนี่ อี nopal เนี่ยอร่อยมาก มันกรุบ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 อะไม่รู้สึกว่าเรากินกระบองเพชร ก็คือเพชรไม่เคยกินกระบองเพชรเราแต่ความรู้สึกมันไม่ได้แบบเป็นผักหรือพืชที่แปลกเลยอะเขาน่าจะบีบมะนาวมาส่วนหนึ่งแล้วก็แป้งข้าวโพดหอมมาก ขอชิมซอลซ่าหน่อยซอลซ่าคือดูดีมาก Perfect เดี๋ยวเรามาลองอันนี้กัน Quesataco นะมันเป็น grilled cheese ทั้งอันเลยอ่ะ ไอตัว adobada ที่เป็นหมูหมักเขาแล้วเอาไป grill อ่ะอร่อยมากมันหอมแล้วก็จานนี้จะออกเค็มๆหน่อยเพราะว่าหมูก็หมักแล้วก็มีความเค็มของชีสนะคะอร่อยผักดองดีร้านนี้คือดีมากถูกมากด้วยอ่ะ ร้านต่อมานะคะจะเป็นร้านไหนไปไม่ได้เลยนอกจาก Shake Shack ค่ะร้านโปรดของเพชรตลอดกาลนะคะมาทีไรก็ต้องกินทุกครั้งครั้งนี้อาจจะไม่ได้เล่าประวัติอะไรให้ฟังมากเพราะเคยเล่าไปแล้วเดี๋ยวใส่การ์ดไว้ให้ข้างบนแต่วันนี้เราพามากินที่สาขาแรกของเลยที่ Madison Square Park นะคะซึ่งตอนแรกมันเป็นแค่รถเข็นฮอทดอกคาเรเท่านั้นแต่ตอนนี้ก็คือเป็นเหมือนแลนด์มาร์คจุดหนึ่งใน Madison Square Park เลยว่ามาที่เนี่ยก็ต้องมากิน Shake Shack สาขาแรกที่เป็น OG ตามที่เพื่อนๆได้ยินข่าวแล้วนะว่าเขากำลังจะไปเปิดที่ไทยปีหน้าก็รอเลยจ้ายังไม่เคยกินใช่ปะ
ใช่
โอเควันนี้เธอจะได้กินเธอจะสั่งให้เธอกินเอง ไปหาที่นั่งกัน มีสั่งมาคนละชิ้นนะคะ โดยที่อันแรกของเพชรเนี่ยอาจจะเห็นหน้าตางงๆแบบนี้จะเลือกเป็นผักนะคะ lettuce เป็น wrap แทนขนมปังก็ลงน้อยนิดนึง แต่จริงๆแล้วถ้าใครที่ไม่เคยกิน Shake Shack มาก่อนอย่างเธออะเราก็จะแนะนำให้กินแบบปกติ ตัวขนมปังเขาจะดี คือให้ดูใกล้ๆเลยว่าตัวชีสเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะแบบแนบแบบแทบจะละลายไปเป็นเนื้อเดียวกันกับเนื้อเลย cheese fries ของโปรดตลอดกาลของเพชรเฟรนช์ฟรายของเขาความหยักเนี่ยมันเป็นความหยักที่มีแค่ที่นี่เท่านั้นเขาสั่งทำพิเศษไม่เหมือนใครนะคะ แนะนำให้สั่ง cheese fries ShackBurger นะคะที่เราสั่งอันละ 6.69 เฟรนช์ฟราย 4.49 แล้วก็ shake ของทับทิม 5.89 นะคะ อันนี้จะเป็นราคาที่ไม่รวม tax นะ เพราะว่าแต่ละรัฐราคาเขาจะไม่เท่ากัน แต่ที่นิวยอร์กก็จะอยู่ที่ประมาณ 8.875% ค่ะ
การกินเนื้อครั้งแรก
อ่ะพิมสำหรับคนที่ไม่กินเนื้อถือว่าเนื้อกลิ่นแรงไหม
ถือว่ามันไม่ได้มีกลิ่นแต่ว่ารู้สึกมันหอมกระทะอะ
ใช่เพราะเขาแนบไป grill แล้วก็ชีสมันก็โปะทับไปเลยโอ๊ะกินได้ใช่ไหม
อุ๊ยอร่อย เอออร่อย
คือมานั่งที่เนี่ยชอบบรรยากาศเพราะว่ามันรู้สึกว่าแบบมันผ่อนคลายเป็นสวนสาธารณะใจกลางเมืองที่มันไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่ทุกคนก็มานั่งกินเบอร์เกอร์เหมือนกันนี่แหละ
เป็นไง
กินได้
อร่อย
ชิมเค้กเขาชิมเค้กแล้ว
ล้นมากให้เยอะมาก
คือเลือกเป็นสตรอเบอรี่อะค่ะอันนี้ไม่เคยกินเค้กที่ Shake Shack เลย ดี
เยี่ยมเป็นรสชาติที่คิดไว้
ใช่ไหม โอเคจัดไปค่ะ Shake Shack มีหลายสาขามากไม่ต้องมากินที่นี่ก็ได้ฝั่ง West Coast ก็มีนะคะที่ LA อะไรอย่างเงี้ยหากินได้เลยเพชรกินทั้งสองฝั่งไม่ผิดทุกที่ รสชาติเหมือนกันเป๊ะก็คือคุณภาพเขาเยี่ยมเลยเดี๋ยวเรามารอดูที่เมืองไทยที่จะเปิดปีหน้าว่าเป็นยังไงนะคะรอลุ้นเลย ร้านต่อมานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งร้าน The Must ของนิวยอร์กเหมือนกันกับ Russ and Daughter นะคะ ร้านนี้บอกเลยว่าเปิดมาตั้งแต่ปี 1914 ก็100กว่าปีแล้วเนอะ
อืม
ที่ชื่อ Russ and Daughter อ่ะก็คือเพราะว่าเขามีลูกสาว 3 คนนะคะ ปกติกิจการอื่นๆในอเมริกา มันก็จะเหมือนแบบชื่อตึ๊ดๆ and Son แต่เนี่ยคือเป็นร้านแรกในอเมริกาเลยที่แบบ and Daughter ปัจจุบันเนี่ยเป็นรุ่นที่ 4 แล้ว คุณ Russ เนี่ยเขาอพยพมาจากโปแลนด์เป็นคนยิวเขาก็มาเปิดร้านขายของ appetizer วัตถุดิบต่างๆ ให้คนยิวทำอาหารอ่ะ แรก ๆ เขาจะขายสิ่งที่เรียกว่า schmaltz เป็นเหมือนไขมันที่ทำจากไก่เหมือนมันเป็นส่วนผสมหลักของอาหารของชาวยิว ตอนแรกเนี่ยร้านเขาอยู่ที่ Orchard Street นะคะแต่ตอนนี้ที่ปัจจุบันคือที่ Houston Street นะคะที่เราจะมากินวันนี้ก็คือเบเกิลนะคะที่ใส่ smoked salmon ปกติมันไม่มีลายนะ แต่นี่ดูให้ดูคิวมันคิวยังไม่ได้เข้าไปในร้านในร้านมีคิวอีกนะคะ เราจะไปหาที่นั่งกิน มันมี park อยู่ฝั่งตรงข้าม ร้านมันเหมือน take away อย่างเดียวนะคะที่นี่ โอเค ตอนนี้มานั่งอยู่ใน park แถวแถวร้านนะคะ ที่เราสั่งมาจะบอกก่อนว่าอันเนี้ยมันเกิน 10 เหรียญ เพราะว่าเราคิดว่าเราจะหารกัน จริงแล้วทางร้าน Russ and Daughter ก็มีเมนูที่ 5 เหรียญนะ จะเป็นเบเกิลกับครีมชีสอย่างเดียว แต่เราคิดว่ามาแล้วเราอยากสั่งแซลมอนด้วย จุกๆนะคะ smoked salmon แล้วก็เบเกิลครีมชีส ครีมชีสที่ร้านอะคือแบบมันเนียนมาก ไม่รู้มันเนียนอะไรได้ขนาดเนี้ย คือเบเกิลอ่ะต้องบอกก่อนว่า texture ของเบเกิลอ่ะมันจะแข็งๆนิดนึงซึ่งเป็น character ของเขาอยู่แล้วนะ อันนี้คือปกติ แต่เพชรอะชอบไส้ของเขา smoked salmon กับครีมชีสมันหอมมาก ก็ถ้ามาแล้วก็มีโอกาสแล้วก็อยากให้มาลองเพราะว่าตัวแซลมอนตัวเครื่องของเขาอ่ะอร่อยจริงๆ ขนมปังมันมีหลายแบบ ซึ่งจริงๆอ่ะเลือกแบบไม่ toast ก็ได้นะ อาจจะนุ่มกว่านี้เออนั่นแหละ ขอตัวไปกินต่อก่อนเดี๋ยวเจอกันร้านต่อไป
ถึงยังเธอ
ร้านที่อยากกินที่สุดที่สุดปิดวันจันทร์ วันนี้วันจันทร์ ใน Google ไม่เห็นบอกเลยว่าปิด เพราะเป็นร้านที่ชอบกินมากและอยากให้ทุกคนมา แต่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เราจะกลับมาใหม่เนาะมัน5 เหรียญแล้วก็ได้ข้าวโปะหมูแดงหมูกรอบแล้วพวกเนี้ย
อุตส่าห์เลือกที่จะเดินมาก็คิดว่ามันจะหิวพอดีแล้วก็มากินเลย
ใช่ ใช่ ก็ว่าเราว่าทำไมไม่เห็นแถววะวันเนี้ยแปลกๆอ่ะแปลกๆพรุ่งนี้กลับมาใหม่ค่ะ ไม่เป็นไร จริงๆร้านเนี้ยควรจะเป็นร้านสุดท้าย แต่มันไม่ได้ไง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาร้านนั้นใหม่นะคะ แต่โชคดีว่าร้านนี้ยังไม่ปิด นี่นะคะ Xi'an Famous Food ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่เป็นเหมือนร้าน chain มีหลายสาขา เขาจะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่เส้นที่ดังอาจจะเรียกว่าเหลียงผีเป็น cold skin noodle คือเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็น คุณโจเนี่ยเจ้าของร้านเขาเปิดร้านเพราะว่าเขาคิดถึงบ้านเกิดนะคะ ให้วันนี้อพยพมาที่นี่ก็อยากให้คนจีนที่มาอยู่ที่นี่ได้กินอาหารรสชาติแบบเหมือนที่บ้านก็โด่งดังเหมือนทุกวันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ใหญ่มากอันราคา 8.75 นะคะ กินได้2คนเลยตกคนละ4อ่ะพูดจริงๆ มันใหญ่มาก นอกจากเมนูเหลียงถี่นะคะ cold spring noodle แล้วเขาก็ยังมีเส้นเหมือนที่ตัดด้วยมืออ่ะ ภาษาไทยน่าจะคือตอเสียหมี่นะคะ แล้วก็จะมีเบอร์เกอร์ cumin lamb ก็คือเป็นแกะที่หมักกับยี่หร่าซึ่งจริงๆ แกะเป็นเมนูที่ดังของที่นี่ แต่ว่าส่วนตัวเพจไม่ทานแกะ เราก็เลยสั่งอันที่เป็นเมนูแบบ OG ของเขามา ซึ่งเป็นวีแกนนะคะ เราเลือกระดับความเผ็ดได้4ระดับ อันนี้เพชรเลือกเป็น regular spicy คือเราเห็นเขากินกันคนละจานอะคือถ้าเพชรอยู่ที่นี่ไปเรื่อยๆเพชรก็กินหมดนะ แต่ตอนนี้เหมือนเราอยู่ไทยมานาน มาที่นี่ยังกินได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เราว่า regular spicy สำหรับคนไทยกำลังพอดี เขาก็จะมีพวกฟองเต้าหู้ใส่มาด้วย อร่อยเลยอะอร่อยเลยอะ มันก็จะเย็นๆ เหมือนกินสลัดอะเส้นมันหนุบดีมาก มันไม่บาง มันหนา แล้วมันหนุบหนุบมาก มันจะมีความเปรี้ยวเบาๆสดชื่น ร้านนี้ดีเลย อร่อย ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะคะ เพจอ่านในเว็บเขาอะมันมี Xi'an Famous Food ที่เป็น copycat อะหลายร้านนะในเนี้ย ต้องระวังดีๆแล้วถ้าใครเจอให้แจ้งเบาะแสเขาด้วยพวก copy เราขอตัดกลับไปที่ร้านเมื่อกี้นะคะ แต่เป็นวันพรุ่งนี้ค่ะ หลังจากเมื่อวานที่เรา มาแล้วมันปิด <laughs> แต่เรื่องกินมันเรื่องใหญ่
ใช่
เราก็เลยไม่ยอมแพ้นะคะ Wah Fung fast food เปิดแล้วค่ะ เขาปิดทุกวันจันทร์นะทุกคนอย่าเด๋อแบบเราตอนนี้ก็คือประมาณ
ใช่
10:30นะคะ เขามาคิวกันแล้ว
ใช่
นี่คือจะเป็นข้าวเช้าของเรานะคะ
ถูกต้องต้องได้กินค่ะ
ถูกต้อง ใช่ขายทับทิมมาเยอะมาก เดี๋ยวมารอดูเลย <laughs> นี้นะคะบอกเลยว่าเป็นร้านที่มีเงินแค่5เหรียญก็อิ่มได้
ถูกต้อง
ร้านนี้รับเงินสดนะคะพกเงินสดมาด้วย แต่เราคิดว่าเราจะกินแบบ combo
เออเราต้องเพิ่ม
ใช่ คือยังไงมันก็ไม่ถึง10เหรียญแน่นอนยังอยู่ใน
เราหิว
category
ยายเพชรอะขายไปว่าคือมันอร่อยยันผักที่อยู่ข้างใต้ถูกปะ
เอ อ ไอผักที่รองจานอะ
รอเลย
รอเลยค่ะร้านนี้ Can I mix everything together, the duck, pork, crispy pork and chicken in one box? Thank you. 10เหรียญเยอะขนาดนี้ช็อก Thank you มันเป็นโลเลยนะกล่องเนี้ย เดี๋ยวไปหาที่นั่งกัน นี่เราจะมีสั่งเป็นไก่ต้มซีอิ๊วหมูกรอบ หมูแดง แล้วก็เป็ดนะคะ mix 4อย่างด้วยกัน กล่องใหญ่ขนาดนี้มีผักข้างล่างอีกข้าวนะคะ 10เหรียญคือช่วงเวลาที่เพชรรอคอย เป็นร้านที่คิดถึงมาก ถ้าคิดถึงนิวยอร์ก คนอาจจะคิดถึง Shake Shack หรืออะไรอย่างอื่น ซึ่งมันก็ใช่เพชรก็คิดถึง แต่มันมีอีกร้านที่เพชรคิดถึงมากๆเลย ก็คือร้านนี้ เดี๋ยวกล่องนี้เราจะแบ่งกัน2คนนะ ไม่อิ่มก็ต้องอิ่มอ่ะ หมูแดงคือมันหอมนัวนุ่มแบบดีมากอะดูหมูกรอบชิ้นใหญ่มาก ให้ผักรองจานกระหล่ำเนี่ยยังอร่อยเลยอะ ขาดไม่ได้เลยผักอันเนี้ยไก่มันยังจุยซี่อยู่เลยอะโอ้โห นี่แหละสิ่งที่คิดถึง มานิวยอร์กมากินข้าวหมูแดงข้าวหน้าเป็ดอันนี้หนังเป็ดกรอบๆมันนุ่มมากเลยอะดีมากอะโอเค เราจะให้ทับทิมกินแล้ว เพราะเราขายทับทิมมาเยอะมาก คาดหวังไหม
ไม่คาดหวังแต่ตั้งตารอไก่เนาะ
ขายมาเยอะ เออ
จุยซี่มากเลยอะนะมันไหลออกมาแม่ หนึ่งสองสาม
เป็นไง
ข้าวมันไก่ที่บ้านเนี่ยคือลืมไปแล้วอันนี้คืออย่างที่พี่เพชรบอกเว้ยมันดีมากเลยอ่ะมันนุ่มด้วยอ่ะทุกคนดูว่าแบบหมูกรอบมันไม่ใช่มาเล่นๆนะคะ
ไอ้ผักอันเนี้ยเนาะ มันไม่ใช่เศษหมูกรอบ
แม่ไม่ใช่มาเล่นๆนี่
ดูมันดู
เด้งดึง
ไหนหันให้กล้องหันให้กล้องดูซิ
คำเดียวจบ
เป็นไง
กรอบเคี้ยวได้แล้วก็แทรกด้วยมันแล้วก็แบบมันแบบมันยังมีความจุ๋ยอ่ะมันไม่ได้เป็นมันธรรมดาเมื่อวานที่เราเดินมาแล้วก็ร้านปิดวันนี้แหละก็คือการแก้ตัวที่ดี
ใช่ ลงสถานีแกรนด์สตรีทนะคะ อยู่ที่ไชน่าทาวน์แล้วก็เดินมาเลย ตาม map มาเลย เห็นร้านที่สีแดงๆ มีคนรอหน้าร้านนะใช่เลยนะคะ มากินได้ค่ะ ฝากท้องได้ร้านถูกและดีของจริงอ่ะ ของจริงอ่ะ คือถ้ากินไม่หมดอ่ะ ก็เอากลับบ้านไปได้ ร้านปิดวันจันทร์อย่ามาผิดแบบเพชรนะคะ <laughs> นี่คือสภาพที่เหลือแค่นี้ ส่วนเนื้อไม่ต้องพูด
หมดตั้งแต่เลยคือใครมานิวยอร์กอ่ะไม่ต้องมาคิด
หมดเกลี้ยง
Shake Shack ก็ได้
กินข้าวหน้าเป็ด
มากินข้าวหน้าเป็ดค่ะ
อิ่มอร่อยแล้วนะคะวันนี้ไม่ใช่สิตั้งแต่เมื่อวานเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะคะ ก็เพจก็เลือกมา 5 ร้านที่ราคาถูกแล้วก็อร่อยในราคาที่ไม่เกิน 10 เหรียญที่นิวยอร์กนะคะ ร้านแรกก็คือ Los Taco Number 1 นะคะทาโก้อร่อยมากๆ ชิ้นละประมาณ 4-6 เหรียญนะคะ ร้านที่ 2 Shake Shack เป็นเบอร์เกอร์สัญชาติอเมริกันต้นกำเนิดที่นิวยอร์กนะคะเพชรพาไปกินที่ Madison Square Park ที่เป็นสาขาแรกของเขาเลย อร่อยแบบไม่ต้องสืบเดี๋ยวเขาจะไปเปิดที่ไทยแล้วนะคะร้านนี้ ร้านที่ 3 Russ and Daughter นะคะ ร้านนี้เขาก็จะเป็นร้านที่ดังในเรื่องของเบเกิลนะคะ ที่ใส่ smoked salmon แล้วก็ครีมชีสนะคะ ร้านเปิดมาแล้ว100 กว่าปีนะคะ ที่เพชรกินอ่ะมัน 15 เหรียญเพราะเพชรแบบว่าให้ add แซลมอนไปด้วย แต่ถ้าใครอยากได้ไม่เกิน 10เขาก็จะมีเบเกิลกับครีมชีสนะคะ ซึ่งอร่อยมากเหมือนกันค่ะ ร้านต่อมานะคะ Xi'an Famous Food นะคะ ก็จะเป็นเส้นเหลียงผีหรือ Cold Skin Noodle นะคะ เป็นร้านที่มี chain หลายสาขากันแหละในแมนฮัตตันในควีนในบรุกลินนะคะ อร่อยมากๆเลยมันก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่คล้ายๆยำคล้ายๆสลัดนะคะคล้ายๆเป็นเส้นใหญ่แต่ก็ร้านสุดท้ายนี้นะคะ Wah Fung fast food ค่ะ โคตรคุ้มคุ้มที่สุดในโลก 10 เหรียญนี้ได้เนื้อ 4 อย่างอะ เป็นกิโลก็คือแบบว่ายกแบบเป็นดัมเบลได้เลย ก็นั่นแหละทุกคนหวังว่าจะเป็นไอเดียให้ใครที่จะมาเที่ยวนิวยอร์กนะคะ เพื่อบางทีแบบอยากกินอะไรที่ง่ายๆ เร็วๆ แล้วก็อร่อยถูกเนี่ย ก็คลิปนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ เพื่อนๆไปกินตามได้เลย แต่จะบอกว่าเพชรก็ยังไม่ได้จบแค่นี้ เดี๋ยวเพชรก็จะมีคลิปอื่นๆที่นิวยอร์กออกมาอีกนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้กลับนะ ยังอยู่ต่ออีกสักพักนะคะ ก็ฝากติดตามด้วย แต่คลิปนี้ก็ยังไม่จบอีกเช่นกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราอะขากลับเราจะไปแวะเที่ยวที่อาบูดาบี1วันนะคะ เราจะนอนที่นั่นแล้วออกไปเที่ยวกัน ก็เดี๋ยวติดตามเลยว่าเพชรจะพาไปเที่ยวไหนบ้าง 3 2 1 โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเพชรอยู่ที่อาบูดาบีแล้วค่ะ ก็เนี่ยเป็น flight ขากลับนะคะเพชรก็เลือกเป็น JFK อาบูดาบีแล้วก็ Bangkok เพชรอยากจะลองมา explore ที่นี่ดูว่าอาบูดาบีมีอะไร คือเคยมาแล้วครั้งนึงแต่ว่าแบบมาแค่แป๊บเดียว รอบนี้มันมีเวลาเหลือที่เราจะสามารถนอนที่นี่หนึ่งคืนแล้วก็ออกไปเที่ยวข้างนอกได้นะคะ บอกเลยว่าแบบง่ายมาก UAE อ่ะทุกคนอาจจะเข้าใจว่าดูไบเป็นเมืองหลวงแต่จริงๆแล้วอ่ะอาบูดาบีเนี่ยคือเมืองหลวงของ UAE นะทุกคนจากดูไบอาบูดาบีอาบูดาบีดูไบเนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ที่นี่จะบอกว่ามีที่เที่ยวค่อนข้างเยอะเลยอย่างวันนี้เดี๋ยวเพชรก็จะไปคาซาอวตารนะคะ ซึ่งเป็นทำเนียบประธานาธิบดี จะมี Emirates Palace มี Ferrari World นะคะ มีรถไฟเหาะที่เร็วที่สุดในโลก มี Louvre อาบูดาบี มี shopping mall นะคะ อยู่ที่ว่าเราอ่ะชอบเที่ยวแบบไหนนะ แล้วก็ที่อาบูดาบีเนี่ยเขาเป็นเหมือนมุสลิมสมัยใหม่แล้วเราแต่งตัวยังไงก็ได้ ใส่ขาสั้นได้ ใส่สายเดี่ยวได้นะคะ ไม่ได้ต้องแต่งตัวมิดชิดแล้วที่นี่คือค่อนข้างเปิดกว้างมากเลยก็เที่ยวสบายๆเลยค่ะกลับจากนิวยอร์กนะคะ ถ้ามาที่นี่ก็คือมาถึงแล้วก็เขาจะมีให้ตรวจ PCR ไว้ถ้ามันขึ้นว่า green light ในแอปเขาอะเราก็ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้เลยค่ะ มีค่าบริการประมาณ 400 บาทนะคะ 40 AED ตรวจที่สนามบินได้เลย แล้วผลใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงออกค่ะ รอบนี้นะคะเพชรจองตั๋วกับ Traveloka ให้เราอะเลือกเป็น Multi City ได้เลย ถ้าเราอยากจะมา stop over แบบเพชรอย่างนี้นะคะ ก็คือเราสามารถเลือกวันที่จะอยู่ stop over ได้ แถมได้ออกไปเที่ยวข้างนอกด้วย แต่ว่าถ้าเราเลือกเป็นบิน one way ไม่ได้เลือกเมืองตรงกลางแบบ multi city อะเราก็จะไม่สามารถ stop over หรือว่า transit ในการเลือกที่จะออกมาแบบเพชรแบบนี้ได้นะคะทริปนี้สนุกมากอะทุกคนเป็นการ มานิวยอร์กที่ไม่ได้มา1ปีบอกตรงๆว่าคิดถึงแล้วก็แบบชอบไว้ที่นิวยอร์กอะแบบมันดีดีดีเหมือนเดิมเลยคิดถึงมากๆเลย แล้วก็ดีใจที่ได้มาแวะเที่ยวที่นี่ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวก่อนจะจากกันเราจะขอตัดภาพไปที่ที่เราจะไปเที่ยววันนี้นะคะคาซาอวตารซึ่งเป็นทำเนียบประธานาธิบดีที่นี่ที่สวยมากค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปนี้ของเพจฝากติดตามคลิปอื่นๆด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย
กินเป็นไฟกินเป็นไฟ กดอัดเรา